รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดอาคารเรียน โรงเรียนบ้านในเมือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ รับฟังความคิดเห็นเรื่องการควบรวมสถานศึกษา ให้เป็นไปตามความพร้อมและความต้องการของแต่ละพื้นที่ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดป้ายอาคารเรียน 99 ปี โรงเรียนบ้านในเมือง ซึ่งดำเนินการก่อสร้างโดยงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นอาคารแบบสปช. 105/29 อาคารเรียน 2 ชั้น 8 ห้องเรียน งบประมาณ 4,679,800 บาท นายสหวิทย์ อภิชัยวิศรกุล และนายพยงยาเภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมข้าราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการให้การต้อนรับ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า จากการลงพื้นที่เพื่อการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจบุคลากรทางการศึกษานั้น ความคาดหวังนักเรียนและครูอาจารย์ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล ขอให้ครูอาจารย์ช่วยติดตามดูแลปัญหาเด็กนักเรียนที่หลุดการศึกษาเอง ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่วนการเรียนการสอนนั้นให้ยึดหลัก 3 อย่างคือ รู้จริง รู้ทุกเรื่องที่สอน และรู้ทันโลกเหตุการณ์ โดยให้ปรับปรุงหลักสูตรที่ทันสมัย ต้องสอดคล้องกับยุคที่เปลี่ยนแปลง ให้มีความทันสมัย หลักสูตรการเรียนรู้ให้นำเทคโนโลยีเข้ามาสอน
มีเรื่องควบรวมนี่มันเป็นนโยบายที่มีมาระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ ทางสพฐเนี่ยจะเป็นองค์กรหลักที่รับผิดชอบแล้วก็รับฟังจากทุกภาคส่วนจนถึงในระดับพื้นที่ จะควบรวมได้ไม่ควบรวมไม่ได้อย่างไรนี่ให้ความสำคัญในระดับพื้นที่ค่ะตอนนี้ก็เป็นสำคัญหลักที่สพฐได้มอบลงมาจากกระทรวงศึกษานะคะแล้วก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของพื้นที่ดังนั้น จะเป็นจำนวนได้หรือไม่อย่างไรเท่าไหร่ก็จะเป็นจำนวนที่จะต้องระบุลงไปจากข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะในเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยก็ต้องถือว่าให้ดูของความปลอดภัยของนักเรียนและผู้เรียนเป็นสำคัญและก็ให้แต่ละสถานศึกษาในแต่ละจังหวัดสามารถที่จะปรับรูปแบบให้เหมาะสมว่าจะเลือกรูปแบบใดจะเป็น on site on demand หรือ on hand หรืออาจในรูปแบบที่แตกต่างกันไปยิ่งถ้าเป็นการศึกษาของโรงเรียนเอกชนด้วยก็แล้วแต่ที่โรงเรียนเอกชนจะบริหารจัดการแล้วก็ต้องยึดโยงกับ ข้อมูลและก็สบคจังหวัดเป็นหลักในการประกาศของจังหวัดนะคะ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนาคาคะเลิศลำ ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์